ใครที่เกลียดจีมินอย่าเกลียดเลยนะ เพราะว่า ถ้าคนเกลียดไปอะเราก็ อย่าเกลียดเขาเลย เราห้ามขยำอัลบั้มเขาได้กว่าเราจะได้มามันแพงนะอัลบั้มอะ บางคนก็ไม่ชอบจีมินแต่บางคนชอบจีมิน บางทีบางคนก็รักจีมิน อย่างเงี้ย คนอื่นห้ามทำนะ ห้ามทำเหมือน คลิปก่อนหน้านี้นะ เพราะว่า อย่าเอาตัวใครที่อยากจับคู่คนอื่นหรือว่าจับคู่ใครห้ามเลย เพราะว่า ไอดอลน่ะ เขาห้ามมีอะไรกันอยู่แล้วไง แต่พวกเราก็ไม่ฟังไงพวกเราก็ไปเอาผู้หญิงคนอื่นมาจับคู่จิมินหรือว่าลิซ่าแบล็คพิงค์อะไรพวกนี้ คนก็ทำใช่ไหม อย่าเกลียดจิมินเลยนะ ขอแค่เยอะแล้ว อยากให้ข่าวมันไปไปมั่ง ภาพนี้ก็ผ่านมาแล้วนะ ให้จิมินหายไวๆนะ